GarminFenix fix ห้า นะครับ เครื่องนี้จากตอนแรกที่ปุ่มกดล่างซ้ายตรงนี้นะครับ มีการจมค้างนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสนิมนะครับ แล้วก็ขาดการดูแลนะครับของเจ้าของเครื่องก็เป็นเรื่องปกตินะครับ นาฬิกาที่ใส่ลุยวิ่ง ต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็ผ่านการใช้งาน มีเหงื่ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้ทำการ ล้าง เปิดออกมาทั้งหมด แล้วก็ล้างทำความสะอาดเหมือนใหม่นะครับ ก็ตรงนี้ ก็กลับมากดสั่งงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะเด้งได้ตามปกติไม่มีปัญหานะครับ ทุกปุ่มนะครับ ก็ถ้าลูกค้าได้รับเครื่อง นี้กลับคืนไปนะครับ กดดูที่ปุ่มล่างซ้ายนี้นะครับ ก็จะ รู้สึกว่ากดได้เหมือน ปกติปุ่มทุกปุ่มนะครับที่ที่มีอยู่ทั้งห้าปุ่มนะครับ เพราะว่าล้างทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์ส่งมา ให้ทางร้านดำเนินการ ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนระบบกลไกใหม่ให้นะครับ ก็ ปุ่มกดตรงนี้ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็กดได้ตามปกติเหมือนเดิม การวัดอัตราการเต้นหัวใจก็ วัดได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะต่อสายชาร์จให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า สามารถที่จะชาร์จไฟได้ตามปกตินี่นะฮะขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการประกอบกับ คืนกลับไปทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ